ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมบุ๋มบุ๋มคนเดิมในเกม Predator Hunting Grounds ก็วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็คืออัปเดตของเจ้า Samurai Predator นะครับ วันนี้เราก็จะเข้าไปลองกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะรีวิวกันทีหลังนะ และก็ perk ที่เราเอาไปวันนี้นะครับ ก็เป็น perk ตีแรงขึ้น กันกระสุนได้ดีขึ้น และก็ perk เปลี่ยนอาวุธไวขึ้นนะ อาวุธก็เป็นดาบซามูไรและก็ปืนตาข่ายเหมือนเดิม อันนี้เป็นตาแรกนะครับที่หยิบมาเลยนะ มันออกมาปุ๊บกดซื้อปั๊บ <laughs> แล้วก็เอามาเล่นเลย เท่มากนะ มีความเป็นนักรบซามูไรจากญี่ปุ่น อ่า นี่คือหน้าตาของมันในเกมนะครับ เท่มากๆ ตัวนี้มี Wrist Blade นะครับที่ซ่อนอยู่เหมือนกับ Predator ตัวอื่น และก็อาวุธหลักสำคัญที่แถมมาด้วยนะครับก็คือดาบคาตานะ อ่า เล่มใหญ่มากนะ คลิกซ้ายเป็นการฟันนะครับ เฮ้ย คลิกขวาได้ด้วยวะ เป็นการฟันเหมือนกันนะ น่าจะตีแรงและก็ตีเบา โอเค เราไปออกล่าดีกว่านะครับ ไปดูซิว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ part นี้ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ภารกิจน่าจะอยู่แถวนี้ เวลาวิ่งนี่โคตรเท่เลยฮะ กระโดดขึ้นไปบนหลังคา ชึบ โอเค ขึ้นไปด้านบนนะ ไหนดูซิ อยู่ไหนเอ่ย มีเสียงขวามือ ผมสแกนไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้สแกนไปแล้ว ตอนนี้ต้องมีเสียงปืนนะครับ อ่า เจอละ อยู่ฝั่งนู้นเลย ตัวนี้มีหนึ่งตัวนะครับ คนหรือเปล่าวะหรือ เอ ไอ อ๋อ น่าจะ เอ ไอ นะครับตัวนี้ นึกว่าคนกะจะเก็บซะหน่อย โอเค ตอนนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าพวกเขาจะมาทำภารกิจตรงไหนนะ โกดังนี้หรือว่าตรงรางรถไฟ หรือว่าตรงนู้น แต่เสียงปืนตรงนู้นน่าจะเริ่มภารกิจกันตรงนั้นนะ ด้านล่างตรงนี้เลย เฮ้ย กระโดดไม่ได้เมื่อกี้ โอเค เข้ามาก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห ติดอีกแล้ว ชอบกระโดดติด เป็นนิสัยนะเราเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีหนึ่งคนนะ ยังไม่เห็นเรา เฮ้ย ด้านหลังมีเสียงนะครับ เฮ้ย มีคนแยกว่ะ เสร็จเลยงานนี้ เฮ้ย ไม่ทัน นี่เนี่ย จับได้นะครับ ใช้ดาบซามูไร ฟัน เออ เรียบร้อย ล้มไปหนึ่งนะ หลบมาก่อน ตอนนี้เพื่อนมันน่าจะรู้ตัวแล้วผมอยู่ตรงนี้นะ เวลาหยิบดาบออกมานี่มันค่อนข้างช้านิดนึงนะ ขนาดผมใส่ perk หยิบอาวุธไวมาแล้ว แต่ว่าก็ยังรู้สึกช้าอยู่เลย มีใครมาช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย มีด้วย ขึ้นไปอะเฮ้ย ลุงดัช จะไปไหน โอเค ล้มอีกรอบสอง เฮ้ย ตรงนี้มีคน เอ้ย เอ ไอ เอ ไอ ปล่อยไป โอเค โอ้โห โยนระเบิดเข้ามาเลย ลุงดัชล้มนะตอนนี้ มีคนมาช่วยไหม มี สแลม โดนเต็มๆ มา ฟันเข้าไป โอเค ล้มสองนะครับตอนนี้ ลุงดัชก็ล้ม แล้วก็อีกคนล้ม เฮ้ย โอ้โห ระเบิดบ้าเอ้ย โยนมาตอนดึงหัวพอดี โอ้โห เจ็บหนักนะตอนนี้ จะตายละ ผมจะตายละ ถ้าเกราะแตกยังเหลือชีวิตที่สองอยู่นะ เหมือนจะมีคนมาช่วยหรือเปล่า เฮ้ย มีด้วย งั้นดีเลย นี่แน่ จับได้ครับ แทง โอเค ล้ม เหลือหนึ่งคน เฮ้ย หนึ่งคนกำลังย่องมา กำลังย่องมา ทำอะไรครับ มา เฮ้ย ปล่อยมันไปดีกว่าไหม ตีมันแค่ให้มันกลัวพอนะครับ <laughs> ให้ไปชุบเพื่อน โอเค ไปยัง เฮ้ย มันยังไม่ปลดไอ้สายนั่นเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย มันทำเล่นเป็นหรือเปล่าวะ เหมือนผู้เล่นใหม่นะครับ ดูการแต่งตัวแล้ว โอเค เฮ้ย ให้ช่วยไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ยังไม่กดเลย มันดึงเรียบร้อย ดึงให้เองอัตโนมัติ อะไรวะเนี่ย ปัก อ่า ได้มาแล้วนะ แต่นี่ยังปลดล็อก <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้เลยตะข่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนแล้วกันนะ ปล่อยเขาไปชุบเพื่อนก่อน เดี๋ยวไม่มัน เขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ ต้องเรียนรู้การปลดตะข่าย มันจะปลดยากนิดนึงเพราะตะข่ายมันจะต้านนะครับ จะกดเข้าไปเรื่อย เหมือนในหนังอะ ยิ่งปล่อยไว้ก็ยิ่งแบบทำให้เราตัวขาดได้เลย ล่าหมูรอดีกว่านะครับ จะได้เผื่อเขากลับมาครบก็ เผื่อเราเจ็บก็จะได้กลับมากินหมูไม่ต้องใช้ยาให้เปลือง เฮ้ย โอ้โห กระโดดขึ้นต้นไม้ เอ้า ออกไปแล้ว <laughs> ออกไปเลยเหรอ แหม อุตส่าห์ว่าจะให้ไปชุบเพื่อนซะหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าชนะไปนะครับ เกมแรก แต่ว่ากว่าจะหาห้องได้นะ Predator นะครับ คนเขาแย่งกันเล่นนะ ตัวใหม่เพิ่งมาก็หาห้องนานนิดนึง ส่วนถ้าเล่นเป็นคนเนี่ย แป๊บเดียวนะ หาห้องแป๊บเดียวไม่เกินสองนาทีก็เจอแล้ว ออกไปจริงๆด้วยนะครับ เหลือเพื่อนสามคนที่ตายโดนผมกระชากหัวไป เอาเลยครับ ก็มาต่อกับแมตช์ที่สองนะฮะ อ่า มาแล้ว มาในโหมดฟุ้งฟิง เป็นนักล่าน่ากลัวมากันเยอะแล้วนะครับ แต่งตัวน่ารักกันบ้าง <laughs> สีชมพูเชียว ใครจะกลัววะเนี่ย โอเค เราไปเริ่มออกล่าดีกว่านะ อยู่ไหนกันแน่ในพวกนี้ เดี๋ยวรอสแกนนะครับ ขึ้นต้นไม้ เอ๊ะ อยู่ด้านหน้าเลย ตามไป มีคนไม่ทาโคลน เราก็มองเห็นนะครับแบบนี้ ภารกิจมันน่าจะมาที่แคมป์ตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขึ้นต้นไม้ดูก่อนนะครับ ดูอีกรอบให้แน่ใจ เอ๊ะ นั่นไงด้านล่าง กำลังวิ่งเข้าแคมป์ด้านหน้านะครับ เห็นมันทาครีม เอ้ย ทาโคลน มีการยิงกันด้านล่างเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ ดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย ด้านหน้ามีคน อืม ไม่โดน นี่นะ โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว ทำไมมันแยกกันวะ โยนกับดักลงไปก่อนนะ เฮ้ย มีหนึ่งคนวิ่งมาตรงนี้ติดหรือเปล่า อ่า เรียบร้อยครับ เจอกับดักเข้าไป นี่นะ ฟัน เออ เรียบร้อยล้ม ดึง โอเค โอ้โห โดนยิง โดน เอส เอ็ม จี ยิง บ้าเอ้ย ดีนะไม่เป็นไรมาก โอ้ย โดน sniper อีกดอก โอเค ก็ พักก่อนนะครับ หาหมูกิน ตามมาหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มานะ เฮ้ย หมูด้านหลังนะครับ ใกล้ๆ แจ่มมาก มาลูก กินเบคอน จกแบบปอบ เออ อร่อยมาก ด้านละ ด้านล่างยังไม่ไปเลยนะ ยังยิงปืนกันอยู่ เราก็จะค่อยๆ ต่อทีละนิด ไหนวะเนี่ย ไปแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะไปแล้วนะ หรือว่าภารกิจของมันอยู่แคมป์ด้านหน้า ตัวนี้น่าจะเป็นแค่ทางผ่านหรือเปล่า ตามไปดูฮะ คอยฟังเสียงเอาไว้ ผมว่ามันน่าจะไปที่แคมป์ด้านหน้านะ ถ้าให้เดา ตรงนี้มีหมูด้วย แมตช์นี้ก็ไม่ได้เอาปืนตาข่ายของถนัดมานะ แผนก็คือต้องใช้ธนูยิงมันแล้วก็ให้มันนุ่มๆแล้วค่อยเอาดาบไปฟันนะ เฮ้ย โอ้โห หมูเต็มเลย ยิงไว้ไม่เสียหาย มันน่าจะมาแคมป์ด้านหน้านะ แคมป์นี้หรือเปล่า เฮ้ย นั่นไง ยิงอัดหัวนะครับโดนด้วย อืมลุงดัชไม่โดน ยิงเข้าไปอีกโอ้โหโดนเสา นี่มันหลบเก่ง หรือเราโดนนะครับกำลังจะบอกเรายิงโง่ อ้าวหลบเข้าไปในบ้านเลย เฮ้ยตรงนี้โผล่มานี่แน่โอ้โห หลบได้อีกแล้ว หลบแบบไม่รู้ตัวด้วย นี่แน่หัวโผล่ เฮ้ยลุงดัชจะไปไหน เออโอ้โหล้มเรียบร้อยครับ เฮ้ยตัวนี้มีถังยิงถังด้วยให้มันระเบิดใส่ โอเคเข้าบวกเลยแล้วกันจังหวะชุลมุน ลุงดัช มาเฮ้ยมีคนหนึ่งคน เออเรียบร้อยล้มไปเอ้ยระเบิด ตูมเรียบร้อยโดนเพื่อนตัวเองโอ้ไอเลย เป็นโควิดหรือเปล่าวะเนี่ย มานี่จะรักษา โควิดให้อืมเรียบร้อย ไปไหนกันหมดวะเนี่ย เก็บธนูก่อนแล้วกันน่าจะไปชุบเพื่อนอยู่นะ ลูกธนูนี่สำคัญมาก หายแล้วคือ หายเลยนะครับ อ่าโอ้โหชุบเพื่อนใกล้ๆเลย ดีแล้วจะได้ไม่วิ่งตามไปไกล เฮ้ยนั่นไงเห็นหัวโผล่ อืมไม่โดนนะครับโดนเครื่องบัง เออโดนด้วย เออไม่โดนนะครับ เฮ้ยเกิดมาแล้วอืมอ้าวยิงไม่เข้าเหรอเวลาเกิด นี่แน่ลุงดัชโอเค รู้สึกว่าลุงดัชจะโดนบ่อยนะ part นี้ เฮ้ยมันยังเห็นเราอยู่อืมเฮ้ยตอดได้นะครับ กำไรเน้นๆ ตอนนี้พวกเขากำลังเดินหน้าเข้ามานะ เฮ้ยมีตัวหนึ่งวิ่งมา อืมเอ้าไม่ไม่ยิงไม่เข้าอ่ะ นี่แน่แกเรียบร้อยได้อยู่ โอเคไปจัดการไอ้ที่มันวิ่งเข้ามาข้างหน้านะครับเอ้ยโยนอะไรมา โยนระเบิดมาก็เหรอ โยนอะไรมาเมื่อกี้เนี่ย นี่โอ้ยเออตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าระเบิดบ้าเอ้ย แค่ระเบิดรบกวนอินฟราเรดนะ แต่ว่าโทษที ตูไม่ได้ใช้อินฟราเรด ไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ไงลุงดัช มานี่ลุงดัช อืมอืมเรียบร้อยลุงดัชกระเด็น ดึงเฮ้ยมีคนนึง หลบมาก่อนนะครับ โอเคตามเรามาหนึ่งตัว แทงแล้วหนี โอเค วิ่งหนีมาก่อน มาไหม ยังตามอยู่ขี้สงสัยนะเราเนี่ย เออเรียบร้อยล้มไป มีใครมาช่วยไหม มีหนึ่งคนด้านบนครับ จะลงไม่ลง จะลงไม่ลง ไม่ลงไปหา เออ ระเบิดทิ้งด้วยเอ้ยด้านล่าง อย่าชุบ จิ้มเขาให้ ดึง เออ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค เอาเฮ้ย โอ้โหเหลืออีกหนึ่งตัวลืม ไอ้บ้านี่ นึกว่าหมดไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันโยนระเบิดอินฟราเรด รบกวนว่ะ เฮ้ย โอ้โห เห็นด้วย ตาดีนะเราเนี่ย แต่มันสายไปแล้ว เพื่อนแกตายหมดแล้ว นี่นะ แทงเข้าไป ขอหัวหน่อยนะ เดี๋ยวเอามาคืน ที่ปรโลก เออ ได้ของสะสมมาครบทีม จบเกมกาล่านะ ก็ จากที่สังเกตนะครับ ทีมฝั่งมนุษย์เนี่ยเขาแยกกันบ่อยนะทำให้มีช่องว่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเล่นฝั่งมนุษย์นะก็แนะนำว่าควรอยู่ด้วยกันไว้นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ มันจะทำให้ฝั่ง Predator เล่นยากเองนะ โอเคก็มาเข้าสู่ช่วงรีวิว Predator ตัวใหม่นะครับก็ก่อนอื่นขอบ่นหน่อยแล้วกัน หนึ่งเลยนะครับหาห้องยากมากนะตั้งแต่ Predator ตัวนี้เข้ามานะ ก็ก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆเห็นผมเล่นสองแมตช์เมื่อกี้นะครับคือผมหาห้อง หนึ่งวันนะ ถึงได้เล่นสองแมตช์นะฮะแมตช์เต็มๆแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นฝ่ายมนุษย์นะก็จะค้นหาห้องง่ายง่ายมากๆเลยนะครับต่างจาก Predator มากนะอันนี้ผมเข้าใจว่าคนแย่งกันเล่น Predator กันเยอะนะครับก็เลยทำให้ฝั่งที่เล่นเป็นคนเนี่ยมันน้อยนะก็เลยจัดหาห้องยากนะ อันนี้ผมอยากให้ผู้พัฒนาเขาปรับปรุงกันนิดนึงนะ แต่ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดว่าผมเล่นในแมตช์หน้านะผมจะเล่นเป็นฝ่ายคนแล้วกัน ให้อ่าคนเขาเลิกเห่อ Predator ตัวใหม่ก่อนนะครับผมถึงจะกลับไปเล่น Predator โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู Predator ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า Samurai Predator นะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นคลาสใหม่ในเกมนะครับแล้วก็การออกแบบของมันได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Alien versus Predator นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ปรากฏในหนังนะมันแค่ปรากฏในของเล่นนะครับของค่าย Hot Toy คือเขาจะเอามาขายของเล่นนั่นแหละพูดง่ายๆส่วนประวัติของเจ้า Samurai Predator นะครับตัวนี้เขาบอกว่า มันเป็นอสูรจากตำนานนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยตามล่า นักรบผู้มีทักษะนะครับที่ปกป้องราชวงศ์ของญี่ปุ่นนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับหนัง Alien versus Predator แต่อย่างใดนะแค่เขาทำเป็นของเล่นแล้วมีตัวเอเลี่ยนให้ตัวนี้ฆ่าเฉยนะแบบเป็น prop อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับคลาส Samurai Predator นะครับตัวนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับคลาส Berserker แล้วก็คลาส Scout นะฮะ โดยตัวเขาเนี่ยจะมีเลือดที่น้อยกว่า Berserker นิดหนึ่งนะแล้วก็ มีความไว ที่มากขึ้นนะเหมือนเป็น Berserker ที่มีความเป็น Scout นะครับตัวนี้ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอ่าความถึกทนนิดนึงแล้วก็ไวขึ้นมากว่า Berserker หน่อยนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับคุณนะ แล้วก็มาดูชุดนะครับ ชุดของเขานี่ก็จะเป็นชุดนักรบโบราณนะครับ ที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีของ Predator นะครับ มีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ บ่งบอกถึงความเป็นญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้มัดผมด้วย มีปืนพลาสมาแคสเตอร์ที่บ่าเหมือนกันนะ และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่เลยที่แถมมาด้วยก็คือดาบคาตานะนะฮะ ที่เป็นอาวุธหลักของเขานะ รูปทรงสวยงามมากๆนะ ดูมีความเป็นไฮเทค เขาบอกว่าดาบนี้นะครับ มันสามารถที่จะเก็บพับคมมีดได้นะ และก็มันได้ถูกใช้ในการล่าอย่างมากมายนะ เมื่อครั้งอดีตในยุคโบราณนะครับ ดาบนี้มีใบมีดยาวนะครับ ใช้สองมือโจมตี และก็เมื่อเหยื่อโดนฟันนะครับ จะทำให้มีการตกเลือดชั่วคราวนะ และก็ดาบนี้นะครับ สามารถที่จะตกแต่งเฉดสีตามใจเราได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ก็มีเสียงฝนเข้ามาเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ ทีนี้เรามาดูกันที่หน้าตาของเจ้า Predator ตัวนี้กันก่อนนะครับ หลายคนสงสัยว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ก็เป็นหน้าตาของ Predator ในเกมปกตินะ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเขาจะใช้หน้าตาจากของเล่น Hot Toys นะ ที่มีหน้าตาคล้ายกับเอเลี่ยน ซึ่งผมว่าเขาใช้หน้าตา Predator ธรรมดาเนี่ยมันดีแล้ว อันนั้นมันหลุดโทนเกินไปนะผมว่า อันนี้ผมเห็นด้วยกับผู้พัฒนานะครับที่ใช้หน้าตานี้ ชุดเกราะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอันเดิมๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามใจชอบมีให้เลือกหลายลายเลย สวยงามมากนะ แต่ละลาย ซึ่งก็ความสวยก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะ แพงก็ไม่ใช่ว่าจะสวยเสมอไป มันอยู่ที่สไตล์นะ ซึ่งผมชอบอันนี้นะครับ สีขาว ซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับ Stormtrooper เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีลวดลายของตัวได้นะ แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบแบบไหน คิดว่าแบบไหนดุก็แต่งไปนะ ผมก็มีแค่นี้แหละ ยังไม่มีตังค์ซื้อนะ ก็เอาหน้าปกติไปก่อน ต่อมาก็เป็นหัวนะครับ อ่า ทรงผมนะก็สามารถปรับแต่งได้นะ อันนี้เป็นผมมัดจุกที่เป็นเอกลักษณ์ของ samurai predator นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบมัดจุกนะ ก็เอาแบบผมธรรมดาที่เป็น อ่า original ก็ได้นะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะ เท่ไปอีกแบบนะครับ หรือว่าจะเป็นผมยาว dreadlock เท่ๆก็ได้นะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นผมหนาๆหน่อยนะ อ่า แล้วก็ต่อมามาดูที่หน้ากากนะ หน้ากากก็ใช้ของคนอื่นใช้ร่วมกันได้หมดนะ และก็หน้ากากอันเดิมของมันก็สามารถปรับแต่งสีได้ด้วยนะ แต่ว่าได้สีเนี้ย <laughs> Stormtrooper นะ มีตังพอดีเลย ซื้อได้เนี่ย จัดเลยแล้วกัน ซื้อเก็บไว้ อ่า เรียบร้อย เหลือตังแค่หนึ่งร้อย <laughs> เอาตังไปลงกล่องหมดนะ ต่อมามาดูที่ Wall Paint นะครับ ลายที่หน้านะ สามารถเพ้นได้ด้วย แล้วก็มันเพิ่งอัปเดตสีเข้ามานะ เลือกสีอื่นได้นะครับ เอ้ย โอ้โห ไม่เข้าเลย <laughs> นี่จะได้สีขาวมานี่ โอ้โห โคตร เอ้ย เอาหน้ากากหายนะครับ เวลาดูชุด โอเค นี่จินตนาการนะครับ ถ้าเกิดว่าได้หน้ากากสีขาวมานี่ Stormtrooper ชัดๆเลย <laughs> ก็เท่ไปอีกแบบนะ แต่ว่าเอาออกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูทุเรศนะ <laughs> สีไม่เหมือนกัน อ่าหน้ากากไปไหนละ เอาหน้ากากธรรมดาไว้ก่อน โอเค คอยดูเนียนตาขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวมีตังซื้อชุดเต็มค่อยเอามาโชว์ทีหลัง อ่ะแล้วก็อ่าหน้ากากของตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปแชร์กับตัวอื่นได้ด้วยนะ อ่า อันนี้ผมใส่อยู่นะครับ ตัวนี้เลย Neo Hunter นะ ก็จะมีการใส่ผมของ Samurai Predator ได้นะครับ และก็ใส่หน้ากากของเขาได้นะ แต่ว่าผมว่ามันไม่เข้านะครับ ก็เลยไม่ใส่ โอเค ก็สำหรับอัปเดตของเจ้า Samurai Predator ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ
お前はもう死んでいる。